แกมาทำอะไรที่นี่
ฉันจะขึ้นไปพาวันใหม่ครับ
เขาไม่ได้อยู่ที่นี่
หลบไป
แกน่ะหลบไป กิ๊ก คุณอยู่แถวนี้ใช่ไหม ผมรู้นะว่าที่คุณไม่ยอมออกมาเจอผมอะ เพราะว่าคุณยังโกรธผมอยู่อะ แต่ผมอยากบอกให้คุณรู้นะ ว่าผมยอมทำทุกอย่าง เพื่อที่ผมจะได้อยู่กับคุณนะ ผมรักคุณจริงๆนะกิ๊ก แม่ แม่ แม่เป็นคนโทรหาไอ้ภาคใช่ไหม ทำไมแม่ทำกับผมแบบนี้ พี่ไม่ใช่ว่าจะมานั่งเสียใจด้วย ต้องแก้ปัญหาสิ แกมาทำอะไรที่นี่
ฉันจะขึ้นไปพาวันใหม่ครับ
เขาไม่ได้อยู่ที่นี่
หลบไป
แกน่ะหลบไป แล้วก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะจ้างตำรวจ
ไม่ต้องแจ้งหรอก ฉันแจ้งเรียบร้อยแล้ว ไอ้เซน ไอ้เซน ไอ้เซนไอ้เซน
คุณเซน
ไอ้เซน ไอ้เซนเปิดประตูเดี๋ยวนี้ไอ้เซนไอ้เซน
คุณเซนเปิดประตูหน่อยนี้นะครับผมว่าเรื่องมันจะไปกันใหญ่แล้วนะครับคุณเซนคุณเซน
เซน หยุดทำแบบนี้เถอะลูก พอเถอะนะลูกนะ
พี่เซนออกมาเถอะพี่ เวครับ
แรงๆสิครับ ไอ้เซน
คุณเซนครับเปิดประตูออกมาคุยกันเถอะนะครับ
ไอ้เซนเปิด
โถ่เว้ย
พอได้แล้วเซน
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้